New Say Hello หก สำหรับชั้นป .หก ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาต่อหน้าสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบก็สโลแกนของคุณครูไม่ใช่ก่อนที่จะจบก่อนที่จะเริ่มนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ เรียนกันเลยครับผม Look and learn เรียนรู้และก็ดูนะครับ ดูและเรียนรู้ The North นะครับ แปลได้สองอย่าง แปลว่าภาคเหนือกับแปลว่าทิศเหนือนะครับนะ แปลว่าทิศเหนือก็ได้ภาคเหนือก็ได้ The Northeast นะครับ แปลว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คุณครูไม่ได้พิมพ์ให้นะ เอาเป็นว่าทิศก็ได้นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะเผื่อบางคนลูกที่อ่านไม่ออก The central part นะครับ central part part แปลว่าส่วน central แปลว่าตรงกลางนะครับ The เป็นคำนำหน้าไม่ต้องแปล ส่วนตรงกลางในที่นี้ให้แปลว่าภาคกลางนะครับคุณครูก็เลยวงเล็บให้ว่าความจริงแล้วมันแปลว่าส่วนกลางของประเทศ ก็แปลว่าภาคกลาง ตรงนี้ก็ชื่อจังหวัดนะครับ พระนครศรีอยุธยา ตรงนี้ก็เป็นชื่อจังหวัดนะครับ อุบลราชธานี ตรงนี้ก็ชื่อนะครับ กรุงเทพมหานครในกรุงเทพมหานครนักเรียนอ่านออกแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ราชบุรีคุณครูยังไม่ได้เขียนให้นะครับ อ่านว่าราชบุรี ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะครับ ภาษาไทยให้อ่านออกชะนะครับ ราชบุรีสำคัญนะครับนะถ้าเป็นผู้ประกาศข่าวหรืออะไรต่างๆนี่ต้องอ่านให้ถูกนะครับนะ บางทีก็อ่านราชบุรี แต่คุณครูถ้าจำไม่ผิดนะครับเราต้องอ่านว่าราชบุรี นี่ก็เหมือนกันนะครับ เพชรเนี่ยนะครับ ถ้าความจริงแล้วจังหวัดเขาให้อ่านว่าเพชรบุรีนะครับ ไม่ใช่เพชรบุรีเฉยๆนะ ถ้าผิดก็ขออภัยคุณครูที่สอนภาษาไทยด้วยนะครับ คุณครูอภินันท์จำมาอย่างนี้นะครับว่าเพชรบุรี The West นะครับก็แปลว่าทิศตะวันตกหรือภาคตะวันตก The East แปลว่าทิศตะวันออกหรือภาคตะวันออกนะครับ นี่ก็คือจังหวัดชลบุรี แล้วก็ The South นะครับ แปลว่าทิศอ่านี่ไม่ใช่นะครับ ทิศตะวันตกนี่อยู่ตรงโน้นนะครับ โทษที The West ข้างบนนะครับนะแหมมาอยู่ใกล้คำว่า The South อันนี้ The South นะครับ แปลว่าภาคใต้หรือทิศใต้นะครับ ก็มีจังหวัดภูเก็ตนะครับ นักเรียนก็ทราบดีเป็นจังหวัดชื่อดังนะครับ แล้วก็จังหวัดสงขลาเขายกตัวอย่างมาให้ไม่กี่จังหวัดนั่นก็เพื่อที่จะมาทำข้อมาทำแบบฝึกหัดข้างล่างนี้นะครับ นั่นก็คือ where are these province province แปลว่าจังหวัดนะครับ เติม s ก็หลายจังหวัด จังหวัดเหล่านี้ this แปลว่าเหล่านี้ are แปลว่าอยู่ where ที่ไหนนะครับ จังหวัดเหล่านี้อยู่ที่ไหน ก็คืออยู่ที่ไหนของประเทศไทยนั่นเอง เขาก็เลยทำตัวอย่างให้ข้อแรกว่าเชียงใหม่ is in the north of Thailand ก็แปลว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นอยู่ในภาคเหนือนะครับ The north ในที่นี้ให้แปลว่าภาคนะครับนะไม่ได้แปลว่าทิศนะครับ อยู่ในทิศเหนือของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราก็มาเติมข้อที่สองนะครับ อุบลราชธานี คุณครูก็เติมให้ว่า is in the northeast of Thailand จังหวัดอุบลราชธานีนั้นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แต่บังเอิญนะครับนะ มันแปลว่าทิศก็ได้ นักเรียนดูข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเชียงใหม่ is in the north of Thailand แปลว่าจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของประเทศไทย แต่ถ้าเขียนภาษาอังกฤษว่าเชียงใหม่ is to ดูข้อแตกต่างตรงนี้นะครับนะ คุณครูพี่นันชอบชอบนำความรู้เสริมเพิ่มเติมมาให้กับนักเรียนนะครับ ถ้าเขียนว่าเชียงใหม่ is to the north of Bangkok นะครับ the north of Bangkok นะครับ ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ the north of Thailand นะครับนะ the north of Bangkok นั่นก็คือชี้ให้เห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นอยู่ทางทิศเหนือ เดี๋ยวนะครับ คุณครูใส่สีนี้รู้สึกว่ามันจะมองไม่ค่อยชัด ใส่สีให้ชัดๆดีกว่านะครับนะ ใส่สีบางๆ อ่า สีนี้ดีกว่า เชียงใหม่นั้น is to นะครับ ดูให้ดีนะ is to กับ is in is in อยู่ใน อยู่ในนี่หมายถึงว่าภาค แต่ถ้า is to แปลว่าอยู่ทางทิศนะครับ อยู่ทางทิศนะ ให้แปลว่าทิศนะครับ ไม่ได้แปลว่าภาค is to เนี่ย อยู่ทางทิศ ทิศไหนครับ ทิศเหนือ ทิศเหนือของอะไรครับ ไม่ใช่ของกรุงเทพไม่ใช่ของไทยแลนด์นะครับ เชียงใหม่อยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยไม่ต้องนะครับ คือเป็นการเปรียบเทียบว่าอยู่ทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร หรือทิศเหนือ ทิศเหนือขึ้นไปจากสงขลาอ่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอากรุงเทพมหานครเป็นหลักเนี่ยนักเรียนจะหมายถึงประเทศไทยเอาเป็นว่าสงขลาก็ได้นะครับอ่าอ่าถ้าเขาถามว่าเชียงใหม่กับสงสงขลาเนี่ยอยู่อยู่อ่าอยู่ต่างกันอย่างไรนะครับ ก็เราก็เลยพูดประโยคนี้ได้เลยนะครับ ว่าเชียงใหม่ is to the north of สงขลา นั่นก็คือเชียงใหม่อยู่ทางทิศเหนือของสงขลาอ่าอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพว่าเปรียบเทียบกับจังหวัดอะไรก็ได้นะครับ หรือนะครับที่ให้เข้าใจง่ายกว่านั้นเดี๋ยวออกนอกเรื่องนิดหนึ่งไหนๆก็คลิปสุดท้ายสำหรับการสตรีมสดวันนี้นะครับ เปรียบเทียบประเทศไปเลย สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ใช้ is to นะครับ the north Of Thailand อย่างนี้ดีกว่านะครับอ่า the the South สิครับ ไม่ใช่ the North แหมคุณครูก็ of Thailand อย่างนี้ดีกว่า นักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจนอ่าเขียนคำแปลให้ด้วย ประเทศสิงคโปร์อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยอ่าอย่างนี้ดีกว่าให้เห็นชัดเจน ประเทศสิงคโปร์อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยให้นักเรียนใช้ว่า is to นะครับ อย่าไปใช้ว่า is in ถ้าใช้ is in หมายถึงภาคนะครับ อยู่ทางภาค แต่ถ้าใช้ is to แปลว่าอยู่ทางทิศนะครับนะ is to แปลว่าอยู่ทิศนะครับ อยู่ทางทิศอ่าโอเคนะ ประโยคนี้จะเห็นชัดเจนกว่า โอเคนะครับ นี่คือการสอนเพิ่มเติมให้ แต่ยังไม่จบนะครับนะชลบุรีต่อนะครับชลบุรีอยู่ทางภาคไหนของประเทศไทยครับ is in the east นะครับ อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย สงขลา is in the south อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย เพชรบุรี เดี๋ยวนะครับ คุณครูต้องไปหาใน Google เลยเหมือนกันนะครับ เพราะสมัยคุณครูนี่เขายังไม่เรียกภาคตะวันตกนะประประเทศไทยนี่เขาแบ่งเป็นสี่ภาคเองนะครับ สมัยคุณครูเรียนเนี่ย คือภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะครับ บังเอิญมันมีคำว่าภาคตะวันตกนะครับ คุณครูก็ไป search เข้าไปในภาคตะวันตกของประเทศไทยมีจริง ๆ ด้วยนะครับนะก็คือจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดกาญจนบุรี แล้วที่แปลกไปก็คือมีจังหวัดตากด้วยนะครับนะเออคุณครูก็เพิ่งทราบวันนี้เอง บอกแล้วว่าครูอภินันท์อีกหลายอย่างนะครับที่ยังเชยอยู่นะครับโอเคนะครับเพชรบุรี is the west of Thailand เพชรบุรีอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทย อืม นี่นะครับ ในแผนที่นี้ก็เขียนให้ว่า the west แล้วมีอักษรชี้มาเลยนะครับเนี่ยมีดอกศรชี้มาเลยที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อที่จะเน้นว่าจังหวัดเพชรบุรีนั้นอยู่ทางภาคตะวันตกคุณครูก็เพิ่งทราบ โอเคครับอยุธยาเรียกเต็มๆว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่อยุธยาเฉยๆ is in the middle part of Thailand ก็อยู่ภาคกลางของประเทศไทย จบเลยหน้า เก้าสิบสอง โอเคนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทั้งผู้ปกครองนะครับ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับนะก็เข้ามานะครับ มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับนะ ท่านสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาชมคลิปครูอภินันท์นะครับ แล้วก็มากด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาทักทายนะครับ เขียนคอมเมนต์มากับคุณครูว่าเออคุณครูพูดเสียงเพราะคุณครูสอนดีเข้าใจง่ายนะครับ คุณครูท่านนั้นก็เลยเอาคลิปของคุณครูไปไปส่งให้นักเรียนได้เรียนด้วย ขอขอบพระคุณคุณครูท่านนั้นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็มีผู้เข้ามาติดตามชมช่อง Krunan Channel เยอะพอสมควรนะครับนะ คุณครูอภินันท์ก็ขอบคุณนะครับนะขอบคุณและก็ดีใจที่คุณครูหลายๆท่าน ท่าน นำคลิปของครูอภินันท์ไปเสริมนะครับให้กับลูกศิษย์ของท่านเหล่านั้นนะครับคุณครูอภินันท์ก็ดีใจนะครับนะได้เป็นส่วนช่วย นะครับขอเน้นนะครับนะว่าคลิปของครูอภินันท์เนี่ยเป็นคลิปเสริมนะครับนะให้นักเรียน ได้เรียนเสริมได้เพิ่มความรู้สาระความรู้นะครับเพราะความรู้ของคุณครูบาอาจารย์แต่ละท่านนั้น อาจจะสอน ถ่ายทอดออกมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความรู้ จากอาจารย์ท่านไหนคุณครูท่านไหนก็แล้วแต่นะครับนะก็ถือว่าเป็นความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับนะลูกๆนะอย่าไปติดใจว่าเออคุณครูท่านนั้นสอนดีคุณครูท่านท่านนี้สอนไม่ดีไม่เป็นไรนะครับความรู้เนี่ยเราได้จากคุณครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ถือว่าเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นครูอภินันท์ก็ขอฝากคุณครูทั่วประเทศด้วยนะครับนะถ้าเข้ามาเจอคลิปของครูอภินันท์แล้วเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับก็ขอฝากให้ไป แชร์ต่อหรือว่านำไปบอกต่อ ต่อลูกศิษย์หรือว่าต่อบุคคลที่ท่านอยากจะแนะนำนะครับนะก็คุณครูอภินันท์ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ผู้ปกครองนะครับแล้วก็เด็กๆก็เหมือนกันนะครับนะถ้าเห็นว่าคลิปของครูอภินันท์มีประโยชน์นะครับนะก็ช่วยแชร์ช่วยเล่าช่วยบอกต่อให้กับเพื่อนๆนะครับเข้ามากดมาติดตามช่วงนี้มีคนเข้ามาติดตามเยอะนะครับวันหนึ่งก็เป็นร้อยเนี่ยคุณครูอภินันท์เนี่ยดีใจเลยนะครับจากเมื่อก่อนคุณครูทำช่องมาหนึ่งปีนะครับนะผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลยนะครับบางวันก็มีคนสองคนบางวันก็ไม่มีเลยบางวันก็หายกลับไปอีกนะครับลดน้อยไปกว่าเดิม นะครับงั้นก็นี่คือกำลังใจที่ ท่านผู้ชมนะครับครูบาอาจารย์นักเรียนมอบให้กับครูอภินันท์คนนี้นะครับหรือลุงอภินันท์นะครับเพราะว่าลุงอภินันท์เนี่ยไม่ได้เป็นคุณครูแล้วนะครับตอนนี้ก็เรียกเป็นลุงนันก็ได้นะครับแต่ว่าคนที่ให้วิชาแก่เราเราจะเรียกว่าคุณครูก็โอเคนะครับนะเรียกอะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับก่อนที่จะจบในวันนี้ในการซีมสดนะครับขอ อายก สโลแกนนะครับของคุณครูนะครับบอกว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try might be fascinated. ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมผลงานของครูอภินันท์หรือของลุงนันคนนี้นะครับนะขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีนะครับนะวันนี้ก็ขอจากไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.